พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผมจะมาให้ความรู้กับกฎหมายวิธีพิจารณาผู้บริโภคนะครับผม วันนี้นะครับผมจะเอ่ยตามมาตราที่ 24 แห่ง กฎหมายวิธีพิจารณาผู้บริโภคนะครับผม เมื่อศาลนะครับได้สั่งรับฟ้องไว้แล้วนะครับให้ศาลกำหนดนัดวันพิจารณาโดยเร็วนะครับและให้ออกหมายเรียกจำเลยให้มาศาลนะครับผมตามกำหนดเพื่อการไกล่เกลี่ย นะครับผมให้การและสืบพยานในวันเดียวกันทั้งนี้นะครับ ให้ศาลส่งสำเนาคำฟ้องและสำเนาหรือนะครับผมสำเนาคำบันทึก คำฟ้องให้จำเลยและ สั่งให้โจทก์มาศาลในวันพิจารณานั้นด้วยนะครับผม วรรคสองนะครับผมจำเลยจะยื่นคำให้การเป็นหนังสือก่อนวันนัดพิจารณาตามวรรคหนึ่งก็ได้นะครับผม ตามมาตรานี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับผมตามกฎหมาย คือหากท่านนะครับผมเป็นจำเลยได้รับหมายเรียกนะครับผม ในกรณีที่แบงค์นะครับผมฟ้องท่านเป็นคดีผู้บริโภคนะครับผม ท่าน ไม่ต้องยื่นคำให้การ ภายใน15วันเหมือนคดีฟ้องแพ่งสามัญนะครับผม ท่านสามารถนะครับผมไปยื่นคำให้การนะครับผม ต่อศาลนะครับผมในวันที่ศาลมีคำสั่งนับตามหมายเรียกที่ท่านได้รับ จากเจ้าหน้าที่ศาลเลยนั้นนะครับผม เพื่อเป็นการทำให้ท่านเข้าใจได้ถูกต้องว่าท่านมีสิทธิในการต่อสู้อย่างไรในการทำยอมต่อโจทก์ในชั้นศาลก็ดีนะครับผมเป็นการชี้ช่องให้นะครับเป็นการยื่นคำให้การเช่นนะครับผม ฟ้องของโจทก์นะครับขาดอายุความแล้วนำมาฟ้องเราอยู่แบบนี้ครับผมเราก็สามารถยกไปขึ้นข้อต่อสู้ในวันนัด เพื่อไกล่เกลี่ยให้การรัฐการสืบพยานตามมาตรานี้ได้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์นะครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับ ขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ